ถ้าใครที่กำลังเริ่มคิดแผนธุรกิจปีหน้า แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดี หรือว่ารู้จุดแข็งของตัวเองแล้ว แต่ทำไมยอดขายยังไม่โต และอย่าลืมนะว่าอะไรที่ใช้แล้วได้ผลในปีนี้ ปีหน้ามันอาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็ได้ ตอนนี้เป็นช่วง คิว สาม เข้า คิว สี่ แล้วเนาะ เป็นช่วงที่หลายแบรนด์ก็กำลังวางแผนสำหรับธุรกิจปีหน้า วันนี้เราก็เลยชวนมาวางแผนธุรกิจ รวมถึงแก้ปัญหาที่มีอยู่เพื่อให้ธุรกิจเราเดินต่อ เป็นวิธีง่ายๆที่ธุรกิจเอาไปปรับใช้ได้จริง ใครพร้อมแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ โหลด framework ได้ที่ description ด้านล่าง พอทำความเข้าใจจากคลิปนี้แล้วก็เอาไปทำตามกันได้เลย โดยคลิปนี้จะพูดถึง SWOT Analysis เป็นหลัก เอาไว้วิเคราะห์จุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส แล้วก็อุปสรรคของธุรกิจ รวมถึงอีก framework หนึ่งชื่อ TOWS เป็น T O W S มันเป็นการอ่านตัวหนังสือกลับด้านของคำว่า SWOT ซึ่ง TOWS มันจะเป็นแผนต่อยอดที่หลังจากเราทำ SWOT จบแล้วอะเราจะเอาจุดแข็งจุดอ่อนที่เราวิเคราะห์ได้เนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และอย่าลืมนะว่าอะไรที่ใช้แล้วได้ผลในปีนี้ ปีหน้ามันอาจจะใช้ไม่ได้แล้วก็ได้ ส่วนแรก SWOT เราจะเริ่มจากการวิเคราะห์ตัวตนปัจจุบันของแบรนด์กันก่อน สำหรับใครที่ไม่รู้จัก SWOT นะคะ SWOT คือเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์เชิงกลยุทธ์ ประเมินสถานการณ์ของธุรกิจหรือว่าแบรนด์ โดยวิเคราะห์จากปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอก SWOT เป็นตัวย่อของภาษาอังกฤษ สี่ ตัว คือ S คือ Strength จุดแข็ง W คือ Weakness จุดอ่อน O คือ Opportunity โอกาส และ T มาจาก Threat คืออุปสรรค โดยเราจะค่อยๆ วิเคราะห์สิ่งนี้ไปพร้อมกัน โดย Case Study วันนี้จะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่ขายออนไลน์เป็นหลัก ยกตัวอย่างเป็นแบรนด์ Mitr M I T R เป็นแบรนด์โปรดในดวงใจของเราเอง เผื่อใครชอบจินตนาการจะได้นึกภาพตามออก แต่อย่าลืมว่าการวิเคราะห์เนี้ยมันเป็นแค่กรณีตัวอย่างนะคะ ไม่ได้เป็น fact จากแบรนด์ทั้งหมด ถ้าใครเป็นแบรนด์เสื้อผ้าก็ลองเอาไปปรับใช้ได้ แต่ว่าถ้าใครไม่ใช่ก็ไม่เป็นไร ลองฟังคอนเซปต์แล้วก็เอาไป adapt กับแบรนด์ของตัวเองได้ค่ะ Strength จุดแข็งก่อนอื่นคือเราต้องถามตัวเองก่อนเลยว่า มีอะไรที่เราทำได้ดีกว่าคู่แข่ง และที่สำคัญคือคู่แข่งเลียนแบบยาก อ่ะ จากเคสแบรนด์เสื้อผ้า จุดแข็งเราสามารถมีอะไรได้บ้าง ข้อ หนึ่ง ดีไซน์มินิมอลไม่ซ้ำใคร ใช้ผ้าลินินคุณภาพสูง เวลาลูกค้าไม่เห็นก็จำได้ทันทีว่าเป็นแบรนด์ของเรา ข้อ สอง เราผลิตล็อตเล็กควบคุมคุณภาพได้ ทำให้ไม่มีของหลุด คิว ซี ออกไปถึงมือลูกค้า ข้อ สาม เราทำการตลาดบน Instagram มาก่อน ทำให้มีฐานลูกค้าเก่าจากใน ไอ จี กลับมาซื้อซ้ำ ข้อ สี่ เราจัดส่งเร็วเพราะเราสต็อกเอง ลูกค้าไม่ต้องรอของนานหลังจากออเดอร์ ข้อ ห้า เรามี mood and tone ที่เหมือนกันทุกโพสต์ คนเลื่อนฟีดผ่านๆก็รู้เลยว่าเป็นแบรนด์เรา เฮ้ย แล้วถ้าสินค้ามันดีขนาดเนี้ยทำไมลูกค้าไม่กลับมาซื้อซ้ำ เราก็ต้องยอมรับด้วยว่าเราอาจจะมี Weakness เป็นข้อจำกัดหรือว่าเป็นจุดด้อยบางอย่าง ที่ทำให้เรายังเสียเปรียบคู่แข่ง เช่น ข้อ หนึ่ง หลายแบรนด์เป็นคืองบการตลาดน้อย ยิง ad ไปทีกระเป๋าแทบฉีกหรือข้อ สอง ไม่เคยยิง ad จริงจังเลย ขายผ่านออร์แกนิกอย่างเดียว ข้อ สาม อาจจะเป็นเรื่องที่เราอ่ะผลิตล็อตเล็กทำให้ใช้เวลานาน พอของโซเอาแล้วอะลูกค้าก็ต้องรอ บางคนเขาก็รอไม่ไหว เขาก็ไปซื้อของคู่แข่งก่อน ข้อ สี่ เราอาจจะไม่มีหน้าร้านให้ลอง มาทำให้ลูกค้ารู้สึกเสี่ยง ถ้าเกิดว่าจะสั่งซื้อกับเรา สองส่วนนี้ค่ะ Strength กับ Weakness เป็นการวิเคราะห์ถึงปัจจัยภายใน แต่ว่าเราก็ต้องมองไปถึงปัจจัยภายนอกด้วย ปัจจัยภายนอกมันก็คือตัว O กับตัว T Opportunity โอกาส ตอนนี้มันมีโอกาสอะไรที่ทำให้เราเติบโตได้บ้าง สมมตินะตอนนี้เทรนด์มินิมอลกำลังมา Quiet Luxury Old Money มันก็ตรงกับสไตล์แบรนด์ของเราเลย ข้อ สอง อาจจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคที่สั่งซื้อของออนไลน์มากขึ้น ตั้งแต่โควิดเป็นต้นมาพฤติกรรมผู้บริโภคก็เปลี่ยน พอคนรู้ว่าซื้อของออนไลน์ก็ได้นี่นา เขาก็ไปหน้าร้านน้อยลง ข้อ สาม ตอนนี้ TikTok Shop กับ Shopee Live ไลฟ์ขายของได้ฟรี แล้วใช้เงินไม่เยอะก็เริ่มยิง ad ได้ พอเรามองเห็นโอกาส อย่างหนึ่งที่เราต้องเห็นควบคู่กันไปด้วยคืออุปสรรค ปัจจัยภายนอกที่เราต้องคอยระวังมีอะไรบ้าง ตัวอย่างเช่น พอเป็นสินค้าเสื้อผ้ามันเป็น Red Ocean คู่แข่งก็เลยเข้ามาเยอะ บางคนเขาอาจจะทำราคาได้ถูกกว่าเรา หรือว่ามีสินค้าจากจีนเข้ามา ผู้บริโภคก็จะมีตัวเลือกที่ถูกกว่าเยอะมาก ข้อ สอง คนเจอกันบ่อย เช่นแพลตฟอร์มลด reach ไอ จี Facebook ให้คนเห็นน้อยลง ถ้าเราไม่ boost post คือหายเลย ข้อ สาม ค่าขนส่งอาจจะสูงขึ้น ลูกค้าก็บ่น แต่ถ้าเราแบกรับไว้เอง ต้นทุนก็จะเพิ่มสูงขึ้น ข้อ สี่ เทรนด์แฟชั่นมาใหม่ๆเยอะก็จริง แต่อย่าลืมว่าเทรนด์เปลี่ยนเร็ว อะไรที่ฮิตวันนี้พรุ่งนี้อาจจะไม่ฮิตแล้วก็ได้ คู่แข่งก็เปิดร้านใหม่ทุกวัน แล้วเราจะรับมือยังไง พอทุกคนเห็นตัวอย่างแล้วเริ่มทำความเข้าใจ SWOT จากที่ยกตัวอย่างแบรนด์เสื้อผ้าไปแล้ว ทีนี้พอใครที่โหลด template นี้มา ก็รอเอามาใส่ของตัวเองได้เลย ลองให้เวลาตัวเองคิดสัก สอง นาทีต่อช่อง โดยที่ถ้ามันยากหรือคิดไม่ออกลองตั้งคำถามแบบนี้ Strength จุดแข็งคือลูกค้าเขาชมเราบ่อยเรื่องอะไร Weakness อะไรที่เรายังทำไม่ถึง แต่ว่าคู่แข่งเขาทำแล้วเขาได้เปรียบมากกว่าเรา Opportunity ตอนนี้มีเทรนด์อะไรที่เหมาะกับเราแล้วเราสามารถเอามาใช้ได้บ้าง Threat อุปสรรคอะไรบ้างที่มันเกิดขึ้นแล้วมันจะกระทบยอดขายเรา ถ้าเราตั้งคำถามแบบนี้เราอาจจะได้ไอเดียเพิ่มเติมเวลาเราคิดไม่ออก จริงๆ ถ้าเราเขียน SWOT ออกมาได้ก็เหมือนเรามาครึ่งทางแล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องเอามาทำต่อ ตอนนี้ SWOT ที่ออกมามันเป็นแค่ข้อมูล เราต้องเอามันมาเปลี่ยนเป็นแผนที่ทำได้จริง สิ่งที่เราจะทำเรียกว่า TOWS คือเราจะเอาข้อมูลที่ได้จาก SWOT มาทำต่อ โดยอันนี้มันจะซับซ้อนหน่อย โดยเราจะต้องจับคู่จาก สี่ ตัวหลัก S กับ O คือเราจะต้องเอาจุดแข็งมาคว้าโอกาส S กับ T คือเราจะต้องใช้จุดแข็งมารับมือกับอุปสรรค W กับ O คือเราจะต้องแก้จุดอ่อนเพื่อคว้าโอกาส แล้วก็ W กับ T สุดท้ายเราก็ต้องลดจุดอ่อนเพื่อลดความเสี่ยง ที่เราต้องทำสิ่งเหล่านี้ เพราะว่ากลยุทธ์ที่มันเคย work มันอาจจะไม่ work อีกแล้วก็ได้ ลองคิดดูนะ สมมติว่าปีที่แล้วคุณขายดี เพราะว่าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกเดือน หรือว่าอัปเดตสินค้าใหม่ๆ แค่ สองสาม สีลูกค้าก็รอซื้อแล้ว แต่พอทำแบบเดิมซ้ำๆลูกค้าก็เริ่มชิน คู่แข่งก็เอาไปทำตามได้ง่าย ถ้าเทรนด์เปลี่ยนแล้วเราไม่เปลี่ยนตาม คู่แข่งอาจจะแซงหน้าเราไปแล้วก็ได้ กลับมาที่ TOWS อย่าง Case Study ของแบรนด์เสื้อผ้า S กับ O ถ้าจุดแข็งเราคือดีไซน์สวย โอกาสคือเทรนด์ fit check ใน TikTok กำลังมา เราอาจจะออกคอลเลกชันใหม่ให้อินฟลูสายแต่งตัวทำ fit check ของแบรนด์เรา ตัวอย่างของ S กับ T คือจุดแข็งและอุปสรรค สมมติว่าจุดแข็งของเราคือฐานลูกค้าเหนียวแน่น แต่อุปสรรคของเราคือคู่แข่งเยอะ เราอาจจะทำ Member Exclusive โปรเฉพาะลูกค้าเก่าเพื่อให้เขารู้สึกพิเศษ W กับ O ข้อจำกัดกับโอกาส สมมุติว่าข้อจำกัดของเราคืองบที่เรามีอยู่จำกัด แต่โอกาสคือ TikTok กับ Shopee สนับสนุนให้คนมาขายของในแพลตฟอร์ม เราอาจจะใช้ช่องทางไลฟ์ในแพลตฟอร์มเนี่ยแหละแทนการยิงโฆษณา แล้วสมัยนี้ Affiliate ก็เยอะ เราอาจจะให้เขาเอามาช่วยไลฟ์ขายของเรา แล้วก็แบ่งค่าคอมให้เขาแทน W กับ T คือข้อจำกัดกับอุปสรรค ถ้าข้อจำกัดของเราคือทีมเล็ก และอุปสรรคของเราคือค่าส่งมันสูง เราอาจจะใช้ strategy pre-order รวมส่ง ลดต้นทุน เพื่อให้เราจัดสรรงบประมาณได้ง่าย จัดการหลังบ้านได้ดี เพราะว่าสินค้าไม่ได้มาตูมเดียวจนเราจัดสรรไม่ทัน ตัวอย่างของ TOWS ก็ประมาณนี้ พอทำความเข้าใจแล้วอะลองหยิบ SWOT ของตัวเองมาจับคู่ทีละช่อง แล้วก็ลองถามตัวเองว่า S กับ O จุดแข็งข้อไหนของเราที่ใช้คว้าโอกาสในตลาดได้ในตอนนี้ S กับ T จุดแข็งข้อไหนของเราที่จะทำให้คู่แข่งไม่แย่งลูกค้าเราไปได้ W กับ O จุดอ่อนข้อไหนที่ถ้าจะแก้จะช่วยให้คุณได้ใช้โอกาสได้อย่างเต็มที่ W กับ T จุดอ่อนข้อไหนที่เราต้องรีบแก้เพื่อป้องกันปัญหา ถ้าเราตอบเรื่องพวกนี้ได้ เราจะเก่งเรื่องการวิเคราะห์การตลาดมากขึ้น สมมติมีคนในทีมมาปรึกษาว่าทำไมคู่แข่งถึงได้ลูกค้าใหม่ตลอดเลยคะพี่ ขณะที่เราได้แต่ลูกค้าเก่าคำตอบมันก็อยู่ในกระดาษที่เราวิเคราะห์ไว้อยู่เนี่ยแหละ หลายแบรนด์มีจุดแข็งอยู่ในมือ แต่พอเอาไปใช้ผิดที่ มันก็เลยได้แต่กับลูกค้าเก่ากลับมา ขณะที่คู่แข่งเขาอาจจะเอาจุดแข็งของเขาไปเปิดประตูหาลูกค้าใหม่แล้ว S กับ O คือการเอาจุดแข็งมารวมกับโอกาส เป็น key สำคัญที่สุดที่จะทำให้เราชนะใจลูกค้าแล้วก็ชนะคู่แข่ง เอาสิ่งที่คุณเด่นที่คุณเก่งมาควบรวมกับโอกาสที่มีอยู่ในตลาด เช่น จุดแข็งของเราคือเราถ่ายภาพสวยมากเลย โอกาสในตลาดตอนนี้คือชอบเทรนด์วิดีโอสั้น แทนที่เราจะถ่ายรูป เอาไปโพสต์ใน Facebook ไอ จี ไลน์ แอดที่มีแต่ลูกค้าเก่าเห็น เราก็ลองเก็บวิดีโอเบื้องหลังการถ่ายภาพที่สวยของแบรนด์เรา แล้วเอาไปทำเป็นคอนเทนต์ใน TikTok ดู หรือลองยกอีกตัวอย่างหนึ่ง ถ้าจุดแข็งของเราคือดีไซน์ไม่เหมือนใคร แล้วโอกาสในตลาดตอนนี้คือ Color of the Year สมมุติว่าเป็นสีมอคค่ามูส ถ้าเราออกคอลเลกชันใหม่มา เราอาจจะติดสีมอคค่ามูสมาสักหนึ่ง เอส เค ยู พอเวลาโพสต์ไปในโซเชียลเราก็ติด hashtag color of the year hashtag mocha mousse ลูกค้าที่เขากำลัง search หาสิ่งที่เป็นเทรนด์อยู่ตอนนี้เขาก็จะมาเจอแบรนด์เราได้ง่าย ลองไปทำ SWOT เพื่อหาจุดแข็งและ opportunity ในตลาดของแบรนด์ตัวเองให้เจอ จุดแข็งข้อไหนของเราที่ถ้าทำให้โลกรู้ เขาจะอยากลองในทันทีทำแผนออกมาแล้วรีบใช้ซะก่อนที่คู่แข่งจะเอาไปใช้แทน หลายคนทำ SWOT แต่ว่ายังไม่รู้ว่ามันเอามาใช้ตอนไหนใช้ยังไง เดี๋ยวเราตอบตรงนี้เลยทีเดียว คำถามแรกเราควรทำ SWOT บ่อยแค่ไหน จริงๆก็ควรทำอย่างน้อยปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เพราะว่าตลาดแล้วก็พฤติกรรมลูกค้ามันเปลี่ยนไวมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าทำธุรกิจออนไลน์ หรือว่าถ้ามันเป็นช่วงที่ธุรกิจเปลี่ยนแปลงหนักๆ เปิดตัวสินค้าใหม่ หรือเจอวิกฤตอะไรบางอย่าง แล้วมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม เปลี่ยนแปลงเทรนด์ที่มันอาจจะกระทบกับสินค้าเรา เราก็ควรจะเอา SWOT เนี่ยมารื้อทำใหม่ทันที ตลาดเปลี่ยนเร็ว SWOT ก็ต้องรีบอัปเดตตาม ไม่ใช่ทำทิ้งทีเดียวจบ คำถามข้อที่สองคือ เราต้องเป็นคนทำเองหรือว่าให้คนนอกทำ จริงๆ เจ้าของหรือว่าทีมงานหลักควรจะต้องทำเองก่อน เพราะว่าเราเป็นคนรู้รายละเอียดของแบรนด์เราดีที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากได้มุมมองที่มันไม่มีอคติ ก็ลองชวนคนนอกมาช่วยฟิลเตอร์ให้เราอีกที กรองความเห็นออกจาก fact ลดการ bias หรือจ้างที่ปรึกษามาให้เขาช่วยรีวิวให้ การทำทั้งสองอย่างควบคู่ก็จะทำให้ SWOT ของเราออกมาครอบคลุมมากขึ้น คำถามข้อที่สาม ข้อมูลในการทำ SWOT ควรมาจากไหน จริงๆ ก็สามารถใช้ข้อมูลได้จากหลายแหล่ง อาจจะเป็นเรื่อง feedback ของลูกค้า ยอดขายหรือว่าสถิติของแพลตฟอร์ม เราอาจจะไปดูคู่แข่งเช่น ราคาโปรโมชั่นการตลาด ดูเทรนด์อุตสาหกรรมจากข่าวสื่อโซเชียลทั่วโลก ยิ่งข้อมูลหลากหลาย SWOT ของเราก็จะยิ่งแม่น SWOT ที่ดีมันต้องมีข้อมูลจริง ไม่ใช่เดาเอา คำถามคือแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าแผนของเรามันใช้ได้จริง ก็อยากให้เอาแผนของเราที่เราลอง list มาไปลองกับโปรเจกต์เล็กๆดูก่อน เช่นสมมติถ้าแผนของเราคือเอาไปไลฟ์ขายบน TikTok ก็ลองทำสัก สองสาม ครั้ง แล้วก็ลองวัดผลหลังบ้านดู เก็บ engagement เก็บ feedback เก็บยอดขายของลูกค้า ถ้า work เราก็ลุยต่อ ค่อยขยายทีมงานลงทุนกับอุปกรณ์หรือระบบหลังบ้านมากขึ้น และจริงๆ คือเราควรตั้ง เค พี ไอ เป็นตัวชี้วัดตั้งแต่แรก เพื่อเช็คว่าแผนของเราที่ตั้งไว้มันไปถูกทางหรือเปล่า อ่ะ สุดท้าย แล้วแผนที่วางไว้มันควรจะใช้ไปถึงเมื่อไหร่ แล้วก็ใช้ไปจนกว่ามีสถานการณ์อะไรบางอย่างมาเปลี่ยน เช่น คู่แข่งออกโปรแรง แพลตฟอร์มปรับเปลี่ยนอัลกอริทึมแล้วกระทบเรา หรือพฤติกรรมลูกค้าก็เปลี่ยน อะไรที่มันเคย work เมื่อสามเดือนก่อน มันอาจจะไม่ work ตอนนี้แล้วก็ได้ ที่ธุรกิจไม่โต มันอาจจะไม่ใช่เพราะว่าของไม่ดี แต่อาจจะเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้เห็นภาพรวม วันนี้เราก็ทำ SWOT กับ TOWS ไปแล้วเนาะ เราก็พอวิเคราะห์ได้ว่าตอนนี้สถานการณ์ของแบรนด์เราเป็นยังไง สถานการณ์ภายนอกเป็นยังไง และเราควรทำอะไรต่อ อันนี้มันคือเหตุผลว่าทำไมแบรนด์อะมันต้องวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน แบรนด์ที่วางแผนมาดีอะมันจะขยับตัวได้เร็วกว่าแบรนด์ที่ทำตามความรู้สึกหรือว่าอยากทำอะไรก็ทำ ถ้าใครที่ยังไม่รู้ว่าอะไรคือจุดอ่อนของแบรนด์ หรือไม่แน่ใจว่าจะต่อยอดจากจุดแข็งยังไง ตอนนี้คือกำลังเสี่ยงแล้วนะ ยิ่งคู่แข่งเยอะยิ่งน่ากลัว เพราะว่าโอกาสใหม่ๆ มันไม่ได้รอให้เราพร้อม มันจะผ่านหน้าเราไปแล้วก็ไปอยู่ในมือคู่แข่งแทน แล้วถ้าใครอยากทำมากกว่า SWOT หรือว่า TOWS ลองใช้ ห้าสิบ Marketing Framework มันไม่ใช่แค่ template สวยๆ แต่เป็นเครื่องมือที่ครอบคลุมตั้งแต่การทำกลยุทธ์ การวิเคราะห์ลูกค้า จนไปถึงการวางแผนแคมเปญทำคอนเทนต์ทำ budget ได้ทุกธุรกิจทุกแบรนด์ ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ ไม่ต้องคิดใหม่ทุกครั้ง เหมาะกับเจ้าของแบรนด์นักการตลาด หรือว่าคนที่อยากเข้าใจแบรนด์แบบลึกซึ้ง ลิงก์อยู่ใน description ด้านล่างค่ะ อ่าหลังจากใครที่ดูคลิปนี้แล้วมีข้อสงสัยก็ลองพิมพ์ถามกันมาได้ในคอมเมนต์ หรือว่าใครที่ทำเสร็จแล้วอยากให้ช่วยดูก็ส่งมาช่องทางโซเชียลมีเดียของเราได้ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย